สวัสดีครับผมบ่าวสกลคนกาลามะนะครับผม มื้อนี้บ่าวสกลมีโอกาสนะครับผมบ่าวสกลได้ขุดว่าน มาให้พี่น้องได้รู้จักนะครับผมซึ่งว่านชนิดนี้ก็มีชื่อว่าอ่าว่านจูงนางนะครับผม ซึ่งว่านจูงนางนี่ก็มีความเชื่อแต่โบราณว่า อ่าเป็นว่านที่ให้ คุณด้านเมตตามหานิยมนะครับผม คือ บ่ว่าสินำมาเป็นมวลสารเป็นว่านร้อยแปด นำมาเป็นอ่า มวลสารวัตถุมงคล ในการสร้างพระเครื่องหรือว่าสิเป็น นำมาเป็นมวลสารอ่าเฮ็ดเครื่องรางของขลังนะครับผม บางเกจิอาจารย์เพิ่นก็นำว่านชนิดนี้มา บด รวมผสม ว่านร้อยร้อยแปดนะครับผม ซึ่งเป็นว่านที่ดีและก็เด่นด้านเมตตานิมหานิยม ซึ่งวิธีการก็คือ ส่วนมากที่เพิ่นนำมาใส่ก็ นำดอกนะครับผมหรือว่าสินำลำต้นหัวของเขานะครับผม นำมาแช่กับน้ำมันจันทร์นะครับผมหรือว่าสินำมา ตากแห้งแล้วก็บด ผสมกับสีผึ้งนะครับผม ก็เอามาใส่ ทาปากนะครับผมหรือว่าเป็นนวด เพื่อเพิ่มอ่าเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ บ่ว่าสิเป็น เพศเดียวกันหรือว่าเพศตรงข้ามนะครับผม กระตุ้นให้เกิด ความหลงไหล ให้เกิดความคล้อยตามนะครับผมนี่ก็เป็นตาม ตำราตามความเชื่อของคนโบราณนะครับผมซึ่ง ว่านจูงนางนี่ก็ นิยมนำมาปลูกอ่า เป็นไม้ประดับเป็นให้ความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับผม ซึ่งสามารถนำมาปลูกไว้น้ำเฮือนน้ำซานเพื่อเพิ่มสิริมงคลนะครับผม บ่ว่าจะเป็นอ่าทางด้านธุรกิจ ค้าขาย การเจรจาต่างๆนะครับผม การค้าการขาย นิยมนำมาปลูกไว้ตามบ้าน หรือว่าสิ นำมาพกติดตัวไว้นะครับผมเพื่ออ่าเพิ่ม เมตตามหานิยมนะครับผมนึ่งซึ่งก็เป็น อีกชนิดหนึ่งนะครับผมที่บ่าวสกลอยากแนะนำอยากให้พี่น้องได้รู้จักนะครับผม สำหรับ อ่าว่านจูงนางนะครับผม ซึ่งช่วงที่เขาให้ดอกนี่สิ เป็นดอกของเขานี่จะให้ ความสวยงามพอสมควรนะครับผม นี่ แล้วก็มีพี่น้องบางท่านนะครับผมยัง แยกบ่ออกระหว่างว่านจูงนางกับว่านอึ่งนะครับผมซึ่งมีลักษณะ หัวนี่ คล้ายกันนะครับผม แต่ที่สังเกตก็คือว่าให้สังเกตหัวนะครับผม ขนาดของหัว กับ ขนาดของลำต้นและใบนะครับผม นี่ครับ สำหรับว่านจูงนางนี่ก็จะมีขนาดที่หัวที่น้อย ลำต้นก็น้อยใบก็น้อยกว่า อ่าว่านอึ่งนะครับผม เมื่อนี้บ่าวสกลก็เลยว่าเพื่อความชัดเจนก็เลยขุด ว่านอึ่งมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ ว่า ลักษณะหัวของว่านอึ่งนี่มันแตกต่างกันส่ำใดนะครับผม นี่ครับ คือสิชัดเจนเนาะพี่น้อง คือ นี่ขวามือบ่าวสกลนี่ว่านอึ่งนะครับสิเป็นขนาดหัว ของว่านอึ่งนี่สิใหญ่กว่าโดยชัดเจนนะครับผม ต้นลำต้นนี่ก็ขนาดนี่สิใหญ่กว่ากันนะครับ แล้วก็ตรงคอ ของลำต้นเนี่ยของว่านอึ่งนี่จะออกสีแดงนะครับ คอกับลำต้น ส่วนลักษณะใบนี่สิคล้ายกันเลยนะพี่น้องลักษณะใบก็สิออกคล้ายๆกันนะครับ นี่ คล้ายกันแต่ก็ บ่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่แหละครับ สำหรับลักษณะของ อ่าว่านอึ่ง กับว่านจูงนางนะครับผม นี่แหละ พี่น้องบางท่านยังบ่แยกบ่ออกนะครับผมนี่แหละครับผม ที่ชัดเจนนะครับผม กาด นี่ครับสำหรับลักษณะหัวของเขานะครับ ลักษณะหัว ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ที่ชัดเจนนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวสกลกะ สิขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ